สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดุจดาวปราบรัก
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไร
ทำโรงงาน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าพี่เกิดอาการทรุดหนักมากๆเลย
เวียนหัวแล้วก็ชาๆในตัวเราอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ
ตรวจว่าเป็น
ความดันโลหิตสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั้นเหมือนกับว่าเราต้องเหงียนหน้าแล้วก็แขวนราวอ่ะพอเหงียนไปแล้วมันก็หงายหลังลงเลยพี่ก็ลูดตัวลงนั่งเลย เหมือนกับว่าเพลียแล้วก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวขอนอนก่อนแป๊บนึงพอตื่นมาประมาณสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงอ่ะก็ตะโกนเรียกแฟนลิ้นมันแข็งหมดเลยพอพี่ขยับตัวพี่ว่าอุ้ยทำไมมันถึงชาก็เลยไปหาหมอเขาเลยบอกว่าเส้นเลือดตีบ พอหมอบอกก็ร้องไห้ปืดน้ำตาไหลเครียดอ่ะพี่คิดว่าพี่ไม่หายด้วยไงถ้าเกิดง่อยไปอะไรเงี้ยจะทำยังไงเวลาหาข้าวหาอะไรน้องสาวกับแฟนก็หาให้บางทีก็แม่เข้าห้องน้ำก็แฟนพาไปถ้าน้องสาวอยู่น้องสาวก็พาไปอาบน้ำให้ก็ยกขันไม่ได้ไงพอดีน้องสาวที่มาดูอ่ะมันก็บอกว่ามันเคยกินสมุนไพรโพชง
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีตังค์ ก็มีแหวนอยู่ในมือถอดแหวนให้น้องประจำ
รักมากไหมแหวนวงนี้
ก็รักมากลูกชายซื้อให้
พอได้โพชงมาละเริ่มกินอาการตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
กินได้ประมาณสักอาทิตย์นึงเนี่ย
อืม
ดีขึ้นที่แรกปากมันก็เบี้ยวไปหมดเลยนะมันก็กลับมาแบบเริ่มดีขึ้นเราไม่ได้สังเกตแต่ตัวเราเองคนที่อยู่รอบข้างเขาก็บอกปากหายเบี้ยวแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
พี่เป็นทีแรกอะ ยกมือมัดผมเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้แล้วว่าเริ่มยกได้เริ่มยกมือถูตัวเองได้รู้สึกว่าเออมันดีจริงเว้ยอะไรเงี้ยก็กินเรื่อยๆมาพี่ก็เชื่อว่าพี่หายเพราะสมุนไพรตัวนี้ พอเราทำงานบ้านทำอะไรเสร็จเราก็จะออกไปเที่ยวบ้านน้าบ้านอา
จ้ะ
ไปสมาคมกันเงี้ย ไม่คิดว่าจะมีวันนี้พูดตรงๆเลยออกมาจากหัวใจพี่เลยมันแบบไม่คิดว่าจะหายเลย
ดีใจไหมคะวันนี้
ก็ดีใจมากที่สุด <laughs>